จัดหนักจัดใหญ่มอบโชคให้กับคุณลูกค้าแบบไม่มีกักกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับแคมเปญซองเก่าเลอรสลุ้นเงินล้านครั้งที่ 1 โดย 2 ผู้บริหารนะคะคุณเอ๋ยพรพิชยาผู้ก่อตั้ง แล้วก็คุณนิกธีรพันธ์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทเลอรสอินเตอร์ฟู้ดจำกัด ที่ล่าสุดได้ทำการไลฟ์สดนะคะมอบรางวัลใหญ่ครั้งที่ 1 ทองคำรวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาทให้กับคุณลูกค้า ที่ร่วมส่งซองเปล่าเลอรสเข้ามาร่วมในกิจกรรมดังกล่าวนะคะโดยมีนักแสดงหนุ่มชาคริตแย้มนามนะคะในฐานะพรีเซนเตอร์ของก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสให้เกียรติเข้าร่วมงานท่ามกลางสักขีพยานแล้วก็กองทัพสื่อมวลชนนะคะณไพเรตสตูดิโอนั่นเองค่ะ
รางวัลวันนี้นะครับ รางวัลทองคำนะครับ มูลค่า 10,000 บาท 100 รางวัลครับ และรองทองคำนะครับ มูลค่า 1 ล้านบาทนะครับ 1 รางวัลครับผมครับ
โอ้โหแจกรถเบนซ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแจกรถเบนซ์รอบต่อไปครับผมครับ โอ้10 กว่าล้านครับผมครับ10 กว่าล้านเลยฮะ ก็แสดงความดีใจกับตัวแทนกับผู้ที่ขายของเราด้วยนะครับ ซึ่ง เราไม่คิดมาก่อนว่าจะเป็นตัวแทนที่ได้นะครับ ทั้งเขาทั้งซื้อทั้งกินแล้วก็ไปขายต่อครับ นอกจากจะมีกำไรจากการขายแล้วครับ ก็ยังได้ลุ้นรางวัลกับเราด้วยครับผมครับ
ใช่
ครับก็เป็นหน้าที่ในฐานะพรีเซนเตอร์นะครับผมวันนี้ก็มาร่วมสนุกในการจับรางวัล
จับด้วย
เราก็ลุ้นมาก <laughs> ลุ้นตามไปด้วยลุ้นเหมือนกับว่าเราส่งชื่อเข้ามาเอง นะครับแต่ว่าเราส่งมาแล้วแต่เราจะส่งชิงรถเบนซ์
รางวัลใหญ่
ครับผมใช่ครับก็สนุกแล้วก็ยินดีกับลูกค้านะครับของก๋วยเตี๋ยวเรือเลอรสทุกคนด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่คุณนิกบอกว่าไม่น่าเชื่อนะก็เป็นทั้งตัวแทนกินเองด้วย
ใช่ครับ
ยังมีได้มีโอกาสมาลุ้นโชคแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ไปด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งนะครับผมเชื่อว่าในครั้งหน้านี้ ซองเลอรสต้องคูณขึ้นกว่านี้อีกหลายเท่าแน่นอนเพราะว่าแจกกันอีก4รอบด้วยกัน
ใช่ครับ
รถเบนซ์อีก4คันคันละ2ล้านกว่าบาท
ใช่ครับ
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมก็นี่แหละครับถ้าเกิดมีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มีลูกค้าที่น่ารักแบบนี้ก็จะมีกิจกรรม
ครับ ดีๆอย่างนี้
สนุกๆแบบนี้ใช่มาให้กับลูกค้าอยู่เสมอแน่นอนครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเร็วๆนี้นะครับเรือรถก็จะมีนะครับ ก๋วยจั๊บยวนนะครับ จะมี สองรสชาติด้วยกันนะครับ รสชาติดั้งเดิมแล้วก็รสชาติต้มยำครับผมครับ แถมยังไม่พอนะครับเรือรถของเรานะครับ จะมีแฟรนไชส์ลูกชิ้นนะครับ เป็นลูกชิ้นเรือรถนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเอ้ยอีกอย่างหนึ่งผมขออุบไว้ก่อนดีกว่าครับ อันนี้คือ
อ่า
แฟรนไชส์ของเรานะครับ จะ ผ่อนได้นะครับ เราจะไม่เก็บแบบ เป็นก้อนเราไม่เอาครับเราผ่อนครับเราผ่อนให้ผ่อนได้ครับเพื่อว่าใครที่มีเงินไม่พอหรือว่ามีเงินจำกัดนะครับจะได้เข้าถึง แฟรนไชส์ของเราได้ครับผมครับ
คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกในแคมเปญดังกล่าวนะคะได้ตลอดปี 2566 เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะเขียนชื่อหรือว่าพิมพ์ชื่อที่อยู่นะคะเบอร์โทรศัพท์ลงบนกระดาษแล้วนำมาติดบนซองเปล่าของก๋วยเตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปเลอรสรุ่นใหม่แล้วส่งมาตามที่อยู่นะคะตู้ปน110ปนจบางปูจังหวัดสมุทรปราการ 10280 รับรองว่าโชคใหญ่จากเลอรสอาจรอคุณอยู่ก็ได้นะคะ